สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brian Gaming นะครับผม และในตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม The Witcher ภาคที่สามนะครับเป็นเวอร์ชัน Next Gen นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ mod ดีๆกันอีกเช่นเคยนะครับ mod ตัวนี้นะครับเป็น mod ใบหน้าของตัวละครนะครับผมซึ่งเราจะเปลี่ยนใบหน้าเดิมๆของแกโรแห่งริเวียนะครับผมเป็นใบหน้าของ Henry Cavill นะครับผมซึ่งเป็นฉบับซีรีส์ใน Netflix นะครับผมและเวอร์ชัน Next Gen นะครับก็ได้เพิ่มชุดดาบเหล็กดาบเงินนะครับผมเหมือนกับเวอร์ชันในซีรีส์เลยนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับหน้าของตัวละครของเรานะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับผม เพราะผมยังไม่ได้ลง mod นั่นเองนะครับผม mod ตัวนี้นะครับลงไม่ยากนะครับเราไปดูวิธีการลงกันเลยครับผมวิธีลงนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับไปโหลดตัว mod กันก่อนนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ตัว mod จะเป็นตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยลงไปแล้วนะครับ มันยังไม่ติดนะครับผมเพราะว่าเหมือนตัวเกมอัปเดตเป็นเวอร์ชัน Next Gen นะครับผมแต่วันนี้นะครับผมดาวน์โหลดแล้วก็ไปลงนะครับรู้สึกว่ามันจะได้แล้วนะครับผม ผมก็ไม่ทราบว่าทางผู้พัฒนา mod ได้อัปเดตหรือยังไงนะครับผม กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผม จะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับผม แตกไฟล์กันเลยครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่แตกเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เปิดโฟลเดอร์เกมของเพื่อนๆขึ้นมานะครับผม เพื่อนๆติดตั้งไว้ไหนก็เปิดจากตรงนั้นนะครับ ก็ผมก็จาก Steam นะครับเป็น Steam Steam App Common แล้วก็ The Witcher ภาคที่สามนะครับผม สังเกตนะครับ ในโฟลเดอร์เกมของเพื่อนนะครับจะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า mod อยู่นะครับใครที่ไม่มีนะครับก็ให้กดสร้างโฟลเดอร์ได้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับเข้าไปที่โฟลเดอร์ mod นะครับผม จากนั้นมาดู mod ที่เราเพิ่งแตกไปเมื่อกี้นะครับผม นี่ครับ mod ที่เพิ่งแตกไปเมื่อกี้นะครับกดเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดลากเข้าไปในโฟลเดอร์ mod ของตัวเกมเลยครับ แค่นี้นะครับผม แล้วเราก็ไปเข้าเกมดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่เกมกันแล้วนะครับผมเรามาดูกันว่าหน้าตัวละครแกรอลแห่งริเวียเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหน้าของพี่ Henry Cavill หรือเปล่านะครับ ชวบโอ้โหเปลี่ยนแล้วนะครับผม เปลี่ยนแล้วนะครับผมสังเกตดูดีๆนะครับ คมขึ้นมาเลยนะครับผม รอยแผลเป็นก็หายไปนะครับ จากหน้าตัวละคร เดิมๆในเกมนะครับผม โอเคเราจะพาเพื่อนๆไปหาอะไรทำนิดนึงนะครับผม
You can get food from the Baron's men.
What about them mines who took the wench I were in Novigrad. Novigrad? You've got
ด้านหน้ามีประเด็นขอลงก่อนแล้วครับ
What? Lost your nerve?
อ๋อโดน โดนเข้าให้ มาอีกแล้วครับ มา อื้อหือ โดน เหลืออีกตัวหนึ่งครับ มันเรียกเพื่อนมันมาครับ หมาป่าเหรอสมบัติที่ถูกเฝ้า อ่ะมีประเด็นครับ เข้ามาสิ โอ้โห โดนก่อนเลยครับ
Time to end this.
อ่า โดน โดน โดนแล้ว โอ้โห มันฟัดเราไม่ยั้งเลยครับ ไม่โดน เอาดิ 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 มาดิ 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 หลบ โดน โดนน้อย โดน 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 โอ้โห แล้วก็โดนเหมือนกันครับ โดนเหรอครับ โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน เรียบร้อยครับผม มีของอะไรให้เราเก็บบ้างนะครับ อ่า มีหินรูน มีดาบด้วย โอ้โห เก็บไปก่อนครับผม โอเคครับ ม็อดนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูใบหน้าของพี่ Henry Cavill ชัดๆนะครับผม นี่ครับ ดูกันชัดๆนะครับผม อื้อหือ โคตรหล่อ ตอนเราเล่นเนื้อเรื่องนะครับ ใบหน้าก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพี่ Henry Cavill ด้วยนะครับผม โอเคครับ ม็อดตัวนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ